ดูดวงชาวราศีกุม คนคิดร้ายต้องกลัว ปลูกเสือให้ตื่นครับเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับชาวราศีกุม มาปลูกเสือให้ตื่น โอ้โห เสือชาวราศีกุมเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะบอกให้ ครับเล่นกับใครไม่เล่นครับผมไม่ดูตัวเองเลย ไม่ดูกระดูกตัวเองเลย ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งอะไร Justice Justice ทำตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ แปลว่าอะไร แปลว่าชาวราศีกุมครับผมทำตามกฎ ครับผมมาดีก็ดี มาร้ายก็ร้าย ถ้ามาร้ายมาเอ็งได้เจอดีปลุกเสือให้ตื่น เพราะนั้น The Star ส่องแสง The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้เป็นยังไงยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่มาปลุกเสือขึ้นมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเสือคำรามให้ดู นับ The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวัง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ดวงนี้จะเป็นเศรษฐี รื่นเริงสังสรรค์สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นครับผมมีความสุขแช่มชื่นครับผมปลุกเสือให้ตื่นครับผมอยู่ความสุขอยู่ดีๆชาวราศีกุม เจอคนคิดร้ายนะผมเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาครับทั้งอิจฉาทั้งให้ร้ายทั้งใส่ร้ายป้ายสีครับผมแบบนี้โดนจัดหนักจัดเต็ม ครับผมสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้เป็นลูกรักโดยเทพก็เข้ามาสิครับ ก็เข้ามาเด้ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครเป็นใครไผเป็นไผ ครับเดี๋ยวได้รู้ครับผม ครับ The Lover ลูกรักทวยเทพครับผมลูกรักทวยเทพปราบศัตรูหมู่มารปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียน The World มาเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเรื่องราวต่างๆดวงชะตานี้ฮึกเหิมยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแถมมีมนต์เสน่ห์ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงดุมรักดุมหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาก็ยังมีคนอิจฉาครับผมมันหมั่นไส้ท่านชาวราศีกุมคุณโดนหมั่นไส้ มันหน้าหมั่นไส้ครับผม เพราะว่าดวงเราดีไงดวงเราดีเราเฮงเราปังไงเราสวยเกินหน้าเกินตาไงเราหล่อไงครับผมครับเราเจริญไง เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เจริญไง พอ Hanged Man เกิดขึ้นในโชคชะตามันทนไม่ได้มันดิ้นกระสับกระส่าย โอ้ยเห็นชาวราศีกุมได้ดีไม่ได้มันเป็นอะไรกันนักกันหนา โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงนี้ตกตำแหน่ง Empress ครับการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนกน้อยห่านคู่เกิดความแช่มชื่นความรักทางด้านเรื่องการงานการเงินความรักทุกด้านครบถ้วนบริบูรณ์ ยังเด็ดเดียวเด็ดขาดเด็ดเดียวหารเดหายพิเทศตกตำแหน่งบนกุศลวาสนาในหัวมีแต่เมฆมองในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้นแทบจะทนไม่ไหวสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการสับสนงงงวยเอาแน่นอนไม่ได้ในโชคชะตาดวงชะตานี้จะสุขสมถึงเวลาแล้วมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่าย ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซิที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การตัดสินใจยังเด็ดขาดเกิดขึ้นในโชคชะตา มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนมีดดาบปักลงมาทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ยังไงก็แล้วแต่มันถึงเวลาปลุกเสือให้ตื่นเสือก็ขย่ำให้น่าสิครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเปรียบเสมือนตนว่าเป็นเสือมีอำนาจพละพลังอำนาจบุญบารมีวาสนาพอตัว นะครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ ครับผมท้ายคลิปรับฟังชาวราศีกุมจะเกิดอะไรบ้างครับต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และการค้นพบตัวตนใหม่ ราวกับว่าจักรวาลกำลังเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆให้คุณได้ก้าวเข้าไปสำรวจ หากเปรียบเสมือนการเดินทาง คุณกำลังยืนอยู่ที่สี่แยกสำคัญของชีวิต ซึ่งแต่ละทางเดินล้วนนำไปสู่ความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น ด้านการงาน ยุคทองแห่งความคิดสร้างสรรค์ ในด้านการงาน ชาวราศีกุมจะพบว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์ไหลลื่นราวกับน้ำตกที่ตกลงมาจากหน้าผา ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นในใจคุณอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ ไอเดียเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันในอากาศ แต่เป็นแนวคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การตลาด หรือสื่อมวลชน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถแสดงความสามารถพิเศษของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักการตลาดดิจิทัล คุณอาจจะได้แรงบันดาลใจในการสร้างแคมเปญใหม่ที่แปลกใหม่ และดึงดูดใจ หรือถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ คุณอาจจะคิดค้นแอปพลิเคชันใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้คนได้อย่างเฉียบแหลม สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นลูกจ้างในองค์กรใหญ่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเสนอโครงการใหม่ต่อผู้บังคับบัญชา ความมั่นใจในตัวเองและความสามารถในการนำเสนอแนวคิดจะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้บังคับบัญชาจะเริ่มมองเห็นศักยภาพในตัวคุณมากขึ้น และอาจจะมีการพูดคุยเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง หรือการเพิ่มหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ อย่างไรก็ตามการที่พลังงานสร้างสรรค์ไหลเวียนอย่างแรงกล้าในเดือนนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ในที่ทำงานอย่างรวดเร็ว ซึ่งในบางครั้งอาจจะสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่ชอบความมั่นคงและไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง คำแนะนำคือให้คุณฝึกฝนทักษะการสื่อสารและการอธิบายเหตุผลให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงที่คุณเสนอนั้นจะนำมาซึ่งประโยชน์ร่วมกัน สำหรับชาวกุมที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาทองสำหรับการขยายธุรกิจ หรือการเปิดบริการใหม่ ลูกค้าจะมีความสนใจในสิ่งที่คุณเสนอมากขึ้น และคุณจะสามารถสร้างเครือข่ายใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโตในอนาคต แต่ควรระวังเรื่องการรับงานเกินขีดความสามารถ เพราะพลังงานที่สูงในเดือนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำได้ทุกอย่าง ด้านการเงิน ความมั่นคงกำลังก่อตัวขึ้น ด้านการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้เป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม เพราะจะเป็นช่วงที่คุณเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการวางแผนทางการเงินที่ได้ทำไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ หากเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ ต้นไม้ที่คุณปลูกไว้เริ่มแตกใบและเจริญเติบโต แสดงให้เห็นว่าการดูแลที่ผ่านมาเริ่มให้ผลแล้ว รายได้หลักของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น และอาจจะมีรายได้เสริมเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีทักษะพิเศษในการออกแบบหรือการเขียน คุณอาจจะได้รับงานฟรีแลนซ์ที่ให้ผลตอบแทนดี หรือถ้าคุณเป็นคนที่สะสมของสะสมไว้ คุณอาจจะค้นพบว่าของบางอย่างที่คุณเก็บไว้ มีมูลค่าสูงขึ้นกว่าที่คิด การลงทุนในเดือนนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวัง แม้ว่าจะมีโอกาสในการทำกำไรที่ดี แต่ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนใหม่ๆ ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูง คำแนะนำคือให้เลือกลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจและมีพื้นฐานความรู้ เช่นถ้าคุณทำงานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี การลงทุนในหุ้นบริษัทเทคโนโลยีที่คุณศึกษาดีแล้ว อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี สำหรับเรื่องการออมเงินเป็นหัวข้อสำคัญที่คุณต้องให้ความสำคัญมากขึ้น โดยพลังงานที่มุ่งมั่นและมีวินัยในตัวคุณ การตั้งเป้าหมายในการออมเงิน และการปฏิบัติตามจะง่ายขึ้นกว่าเดิม ลองตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่นการออมเงินสำหรับการซื้อบ้าน หรือการเดินทาง และกำหนดแผนการออมที่สามารถทำได้จริง สำหรับเรื่องค่าใช้จ่าย คุณจะพบว่าตัวเองมีแนวโน้มที่จะใช้เงินกับเทคโนโลยี หรือสิ่งใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แต่คุณระวังการซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นเพียงเพราะความต้องการในขณะนั้น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของการเงินได้ชัดเจนขึ้น ด้านความรัก การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง ด้านความรักของชาวราศีกุมในเดือนนี้เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ราวกับว่าดวงใจของคุณกำลังเปิดออกเพื่อรับความรักที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบความรักใหม่ หรือการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับคนโสด ถ้าคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในการพบเจอกับคนที่อาจจะมาเป็นคนสำคัญในชีวิต โอกาสในการพบรักแท้จะมาจากสถานที่ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นการเข้าร่วมเวิร์กช็อป การเรียนคอร์สออนไลน์ หรือการไปงานแสดงศิลปะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีมุมมองที่แปลกใหม่และชอบการผจญภัยเช่นเดียวกับคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะพบเจอกับคนที่ชอบการอ่านหนังสือแนวเดียวกัน หรือคนที่มีงานอดิเรกที่น่าสนใจเช่นการถ่ายภาพ การเขียนดนตรี หรือว่าการออกแบบ สิ่งที่สำคัญคือการที่คุณจะต้องเปิดใจและให้โอกาสคนอื่นได้เข้ามาใกล้ชิด อย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะความธรรมชาติและความจริงใจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาหาคุณ การสนทนาในหัวข้อที่คุณมีความเชี่ยวชาญ หรือความสนใจจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจที่ดีได้ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการตั้งความหวังสูงเกินไปในช่วงแรกของการรู้จัก ให้เวลากับความสัมพันธ์ได้พัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติ และอย่าเพิ่งรีบสรุปว่าใครเป็นคนที่ใช่หรือไม่ เพียงแค่การพบเจอครั้งหรือสองครั้ง สำหรับคนที่มีคู่ หากคุณมีคู่รักหรือคู่ชีวิตอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณ ได้รับการเสริมกำลังจากการสื่อสารที่ดีขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองสามารถแสดงความคิดเห็นและความต้องการต่อคู่ของคุณได้อย่างชัดเจน และสร้างสรรค์มากขึ้น ช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินสำหรับการซื้อบ้าน การวางแผนการเดินทางไปเที่ยวในสถานที่ที่ทั้งคู่ตั้งใจไว้นานแล้ว หรือการพูดคุยเรื่องการแต่งงานหรือการมีลูก คู่ของคุณจะให้ความสนใจและร่วมมือในการวางแผนเหล่านี้อย่างเต็มที่ การทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกันจะช่วยเพิ่มความสนุกสนาน และความใกล้ชิดให้กับความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่น การลงเรียนเต้นรำ การไปดูหนังแนวที่ไม่เคยดูมาก่อน หรือการทำอาหารเมนูใหม่ๆที่บ้าน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ด้านใหม่ๆของกันและกัน หากมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นในช่วงนี้ การแก้ไขจะเป็นไปได้ง่ายกว่าปกติ เพราะทั้งคู่จะมีความเต็มใจที่จะฟังและเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ควรระวังเรื่องที่คุณอาจจะมีความต้องการอิสระมากเกินไป จนทำให้คู่ของคุณรู้สึกถูกละเลย การหาสมดุลระหว่างความต้องการส่วนตัว และเวลาที่ใช้ร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุม จะได้สัมผัสกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี การเติบโตในทุกด้านของชีวิต และความสุขที่เกิดจากการได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ เพียงแค่จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีนั้น ต้องใช้เวลาและความอดทน อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือคาดหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็วเกินไป ให้ไว้วางใจในกระบวนการ และเพลิดเพลินไปกับการเดินทางในแต่ละวัน
ดวงชะตาราศีกุมประจำเดือนนี้ การเปิดบทใหม่แห่งความเปลี่ยนแปลง สำหรับชาวราศีกุม เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เคยเจอมาก่อน พลังงานของจักรวาลในช่วงนี้กำลังส่งสัญญาณที่แรงกล้า ให้คุณก้าวออกจากกรอบเดิมๆ และเปิดรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ช่วงแรกของเดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหมือนมีพลังงานพิเศษที่ไหลเวียนอยู่ในตัว เหมือนกับมีแสงสว่างที่ส่องทางให้คุณเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ก่อนหน้านี้อาจมองไม่เห็น นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการวางแผนและการตัดสินใจที่สำคัญ ด้านการงาน เส้นทางสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมจะได้เปิดตัวตนที่แท้จริงออกมา ความคิดสร้างสรรค์และแนวคิดใหม่ๆ ที่คุณเก็บสะสมไว้ จะได้มีโอกาสถูกนำมาใช้งานจริง เหมือนกับนักประดิษฐ์ที่ได้นำสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองมาจัดแสดงในงานใหญ่ หากคุณเป็นพนักงาน ช่วงกลางเดือนนี้จะเป็นโอกาสทองที่ผู้บังคับบัญชาจะให้ความสนใจในไอเดีย หรือโปรเจกต์ที่คุณเสนอ อย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด โครงการรณรงค์ที่คุณคิดค้นขึ้นมาอาจได้รับการอนุมัติ และมีงบประมาณสนับสนุน หรือถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ แอปพลิเคชันที่คุณพัฒนาอาจได้รับความสนใจจากทีมผู้บริหารมากกว่าที่คิด สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นเวลาแห่งการขยายฐานลูกค้าและการสร้างเครือข่ายใหม่ คุณจะพบว่าคนที่เคยไม่รู้จัก เริ่มให้ความสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้น เหมือนกับการที่เมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านไว้ เริ่มงอกงามเป็นต้นไผ่ อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนนี้ คุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อย โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน บางครั้งความคิดที่ล้ำสมัยของคุณอาจทำให้คนอื่นรู้สึกไม่เข้าใจ ให้คิดเหมือนกับคุณเป็นศิลปินที่กำลังพยายามอธิบายงานศิลปะแนวนามธรรม ให้คนที่คุ้นเคยกับภาพเขียนแนวสมจริง ความอดทนและการหาวิธีสื่อสารที่เข้าใจง่าย จะเป็นกุญแจสำคัญ ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ ในด้านการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีกุม รายได้ของคุณอาจจะมาจากแหล่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน เหมือนกับการค้นพบเหมืองทองในที่ที่ไม่เคยรู้ว่ามี หากคุณมีความสามารถพิเศษ หรือทักษะที่เป็นเอกลักษณ์ นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการนำมาสร้างรายได้เสริม ตัวอย่างเช่น หากคุณชอบการออกแบบกราฟิก งานฟรีแลนซ์ที่เคยทำเป็นงานเสริมอาจกลายเป็นแหล่งรายได้หลัก หรือถ้าคุณเก่งด้านการสอน การเปิดคอร์สออนไลน์อาจทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น จะเป็นจุดแข็งของคุณในเดือนนี้ การลงทุนในช่วงนี้ควรเลือกรูปแบบที่หลากหลายและไม่ซ้ำใคร เหมือนกับการสร้างสวนที่มีพันไม้มากมาย แทนที่จะปลูกแต่ต้นไม้ชนิดเดียว การลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ หรือบริษัทที่มีแนวคิดแปลกใหม่ อาจให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าที่คิด แต่ระวังการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยในช่วงกลางเดือน เพราะคุณอาจมีแรงกระตุ้นที่อยากซื้อสิ่งของที่ดูแปลกใหม่ หรือไฮเทคมากกว่าที่จำเป็น ให้คิดก่อนว่าสิ่งที่จะซื้อนั้นจะเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตจริง ๆ หรือเป็นแค่ความต้องการชั่วขณะ การออมเงินในเดือนนี้ควรทำแบบอัตโนมัติ เหมือนกับการตั้งระบบให้เงินไหลเข้าบัญชีออมโดยที่ไม่ต้องคิดมาก วิธีนี้จะช่วยให้คุณมีเงินสำรองสำหรับโอกาสดีๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรักสำหรับคนโสด การเจอรักแท้ในที่ที่ไม่คาดคิด สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักอาจมาเยือนในรูปแบบที่ไม่เคยจินตนาการมาก่อน เหมือนกับได้อ่านหนังสือเล่มใหม่ที่มีโครงเรื่องที่ไม่เหมือนใครและน่าตื่นเต้น ในช่วงต้นเดือนนี้ คุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีมุมมองที่ต่างจากคนทั่วไป อาจเป็นการเจอกันในงานศิลปะ คอนเสิร์ต หรือแม้กระทั่งในร้านหนังสือที่เป็นเหมือนสถานที่ลับ ที่เพียงมีคนพิเศษเท่านั้นที่รู้จัก ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจเจอคนที่ถูกใจในคาเฟ่เล็ก ๆ ที่เปิดนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย ขณะที่คุณกำลังดูงานศิลปะที่แปลกใหม่ และคนนั้นมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงาน การสนทนาที่เริ่มจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อาจพัฒนาเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น หรืออาจเป็นการเจอกันผ่านแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่แอปหาคู่ทั่วไป เช่น แอปที่ใช้แลกเปลี่ยนความรู้ หรือแอปที่ใช้ร่วมกิจกรรมอาสาสมัคร ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการมีเป้าหมายร่วมกัน หรือความสนใจที่คล้ายคลึงกัน จะมีพื้นฐานที่แข็งแรงกว่าการดึงดูดเพียงภายนอก ในช่วงกลางเดือนนี้ คนที่สมควรกับคุณในเดือนนี้น่าจะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบทำตามฝูงชน และมีความคิดเป็นของตัวเอง อาจเป็นศิลปิน นักเขียน นักวิทยาศาสตร์ หรือผู้ประกอบการที่มีไอเดียแปลกใหม่ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบด้านใหม่ๆของคนรักที่อาจไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนกับได้เปิดลิ้นชักลับที่ไม่เคยเปิดในบ้านที่อยู่มานานหลายปี ในช่วงต้นเดือนนี้ คุณและคนรักจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์มีสีสันมากขึ้น อาจเป็นการลองเรียนทำอาหารอีกประเทศ การไปเที่ยวสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือการทำกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถทั้งคู่ เช่น การเล่นเกมแก้ปริศนา หรือการทำโปรเจกต์ศิลปะร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณและคนรักเคยมีแต่เดทแบบเดิมๆ อย่างดูหนังหรือกินข้าว การลองไปเรียนทำครอสซอง หรือการทำงานประดิษฐ์ด้วยกัน อาจทำให้ทั้งคู่ได้เห็นด้านใหม่ของกันและกัน คุณอาจค้นพบว่าคนรักมีความสามารถด้านศิลปะที่ไม่เคยรู้มาก่อน หรือคนรักอาจประหลาดใจกับความคิดสร้างสรรค์ของคุณ การสื่อสารในเดือนนี้จะลื่นไหลมากกว่าปกติ คุณจะรู้สึกว่าคนรักเข้าใจความคิดและความรู้สึกของคุณได้ดีขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับว่าเคลื่อนความคิดของทั้งคู่ปรับจูนความถี่ให้ตรงกัน การแบ่งปันความฝันและแผนการในอนาคต จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนนี้ อาจมีประเด็นเรื่องการเงินที่ต้องคุยกันอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเรื่องการวางแผนใช้เงินสำหรับโปรเจกต์หรือความฝันที่ต้องการทำร่วมกัน ให้ใช้หลักการประชาธิปไตยในการตัดสินใจ คือฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่าย และหาจุดร่วมที่ทุกคนพอใจได้ สำหรับคู่ที่คิดจะแต่งงานหรือมีลูก เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะคุยเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจัง ไม่ใช่เป็นเรื่องเครียด แต่เป็นการวางแผนอนาคตที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับการออกแบบบ้านในฝันที่ทั้งคู่จะได้อยู่ร่วมกัน การเตรียมตัวสำหรับช่วงปลายเดือน เมื่ออิงช่วงปลายเดือน ชาวราศีกุมคุณเตรียมตัวสำหรับการเก็บเกี่ยวผลของการงานที่หนัดป่าที่มา เหมือนกับเกษตรกรที่ดูแลต้นไผ่มานานหลายเดือน และตอนนี้ถึงเวลาที่จะได้เห็นผลลัพธ์ที่งดงาม ในด้านการงาน โปรเจกต์ที่คุณลงทุนเวลาและความคิดอาจได้รับการยอมรับมากกว่าที่คาด ในด้านการเงิน การลงทุนหรือการตัดสินใจทางการเงินที่ทำไว้ก่อนหน้านี้อาจเริ่มเห็นผลตอบแทน และในด้านความรัก ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในช่วงต้นเดือนอาจพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกสำหรับชาวราศีกุม เป็นช่วงเวลาที่ความเป็นเอกอักในเรื่องราวของชีวิตตัวเองจะเด่นชัดขึ้น อย่าลืมเชื่อมั่นในตัวเอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นจุดเด่นของคุณ และเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมาเยือน เมื่อสิ้นสุดเดือนนี้ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณได้ขืนบทใหม่ที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนจับได้เปิดประตูสู่โลกใหม่ที่กว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไม่รู้จบ